สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็จะมาพิสูจน์ทฤษฎีบทนะครับในเรื่องมุมในครึ่งวงกลมนะครับซึ่งในตัวทฤษฎีบทนะครับได้กล่าวไว้ว่า ในวงกลมที่เท่ากันทุกประการหรือในวงกลมเดียวกันนะครับถ้าส่วนโค้งยาวเท่ากันแล้วมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเหล่านั้นจะมีขนาดเท่ากันนะครับ โอเคซึ่งเราก็จะมาพิจารณาจากวงกลมรูปนี้นั่นเอง ซึ่งสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะครับก็คือวงกลม O มี AC เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับก็คือเส้นนี้ และมุม ABC เป็นมุมในครึ่งวงกลม ABC เป็นมุมในครึ่งวงกลมนะครับ โอเค เราต้องการพิสูจน์ว่า ABC เนี่ยมีขนาดเท่ากับ90องศา ก็คือ ABC ก็คือต้องพิสูจน์ว่า1กับ3เนี่ย มีขนาดเท่ากับ90องศาถูกไหมครับก็คือมุม1บวก มุม3เราต้องทำ2มุมนี้ให้ได้หา2มุมนี้บวกกันให้ได้นะครับโอเคซึ่งสิ่งที่เราต้องทำอย่างแรกเลยก็คือต้องการ1บวก3ใช่ไหมแต่ตอนนี้ โจทย์ให้มาแค่เส้นผ่าศูนย์กลางกับ2อันนี้เราต้องลากเส้นนี้ถูกไหมครับโอเคเราก็จะลากเส้นนี้ก่อนนะครับโอเค ลาก OB ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็เนื่องจาก OA เท่ากับ OB เหตุผลที่มันเท่ากันเพราะอะไรครับมันก็คือ รัศมีถูกไหมครับ มันคือรัศมีในวงกลมเดียวกัน นี่ดูได้เลย OA OB มันคือรัศมีทั้งสองเส้นเลยถูกไหมครับแสดงว่ามันต้องมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะได้ว่า จะได้นะครับ มุม1เท่ากับมุม2ด้วยนั่นเอง เรามาดู มุม1เท่ากับมุม2ก็ถ้าเรามองตรงนี้เราจะมองเป็นอะไรครับมันคือสามเหลี่ยมหน้าจั่วถูกไหมครับเพราะว่าเราบอกเลยว่า OA กับ OB ยาวเท่ากันมันก็คือสามเหลี่ยมหน้าจั่วนั่นเองเพราะว่ามีความยาว2เส้นยาวเท่ากันถูกไหมครับ โอเค ดังนั้น มุมที่ฐานก็จะต้องมีขนาดเท่ากันด้วยถูกไหมครับโอเค มุม ที่ฐาน ครับโอเค และเนื่องจากนะครับ มุม 3 ขอโทษด้วยนะครับ OB นะครับ เท่ากับ OC ก็คือ OB OC ก็คือเมื่อกี้เราทำฝั่งนี้แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็ย้ายมาทำฝั่งนี้เหมือนกันเลย จากนั้นถ้า 1 เท่ากับ 2 OB เท่ากับ OC แสดงว่า 3 ต้องเท่ากับ 4 ด้วยถูกไหมครับ โอเค ก็คืออันนี้จะเป็นเหตุผลเดียวกันนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหตุผลเดียวกันนะครับ โอเค เราก็จะได้ว่าเนื่องจากนะครับ เนื่องจากใช้บ่อยนะครับตัวนี้ มุม 1 บวกมุม 2 บวกมุม 3 บวกมุม 4 ต้องมีขนาดเท่ากับ 180 องศาถูกไหมครับ เรามาดูกัน นี่เลย 1 2 3 4 มันคือมุมอะไรครับ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมถูกไหมครับ แสดงว่ามันมีขนาดเท่ากับ 180 องศานั่นเองถูกไหมครับ โอเค ก็คือมุมภายในสามเหลี่ยมนะครับ โอเค ซึ่งเราบอกแล้วใช่ไหมครับว่าเนี่ย 1 เท่ากับ 2 และ 3 เท่ากับ 4 ถ้าเราเปลี่ยนตัวแปรเราก็จะเปลี่ยนได้ถูกไหมครับ เราก็จะเหลือแค่ 2 ตัวแปร ซึ่งเราต้องการอะไรครับเมื่อกี้ เราต้องการว่า1บวก3เนี่ย1บวก3เนี่ยมันจะต้องได้เท่ากับ 90 องศาถูกไหมครับ เราก็จะรวบได้ถูกไหมว่าเป็น 2เนี่ยรวบเป็น 1 4เนี่ยรวบเป็น 3ถูกไหมครับ มันก็จะเป็น 2 คูณอยู่กับมุม 1 บวกด้วย 2 คูณอยู่กับมุม 3 จะมีขนาดเท่ากับ 180 องศา แสดงว่ามุม 1 บวกมุม 3 เนี่ยจะต้องมีขนาดเท่ากับ 90 องศาถูกไหมครับ โอเค ดังนั้น ABC จะต้องเท่ากับ 90 องศาด้วยถูกไหมครับ โอเค นี่ก็คือการพิสูจน์ทฤษฎีบทในเรื่องมุมในครึ่งวงกลมนะครับสำหรับวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะได้ความรู้เพิ่มเติมไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ